วนหนึ่งที่สั้นเล็กสั้นเล็กอย่างที่เราต้องการ แต่ส่วนตรงนี้ ไม่สั้นแต่ยาว นี่คือน้ำเลี้ยง คือตรงนี้มาเลี้ยงตรงนี้เยอะมากไป แล้วมันจะทำให้ใบเขายาวนะคะ แล้วมันจะเกินตำแหน่งที่เรางานต่อแต่ละเช้าหลังจากรดน้ำนะคะ เราจะมาคุมทรงเขานิดนึงคุม สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้ว สุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้ว สุพัน bonsai on the rock นะคะ มาพร้อมกับแขกแขกไม่ได้รับเชิญค่ะ คือเมื่อกี้พี่แก้วกำลังทำคลิปอยู่ทำคลิปเพาะมะขาม ปรากฏว่านางมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะรู้รู้ไม่ใช่ไม่รู้ บ้านเขาอยู่ตรงนู้นประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ตัวนี้ก็คือตั้งชื่อไว้เลย ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรก็ตั้งเอง ชื่อแทมมี่ใช่ไหมลูกอ่ะชื่อแทมมี่นะคะแทมมี่บินมาเล่นด้วย แล้วก็ไปแล้วมันอิ่มแล้วไง มันอิ่มแล้วมันก็เลยไปนะคะต้นนี้คือมะขามเกาะหินนะคะ อย่างที่เห็นก็คือที่พี่แก้วทำไว้เมื่อถ้าใครที่ติดตามคลิปมาตลอดนะคะ ก็จะเห็นว่าต้นนี้ เป็นมะขามเกาะหินที่พี่แก้วทำไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกใบอ่อนอ่ะเข้ามาใกล้ๆนะคะ แตกใบอ่อนขึ้นมานะคะ แล้วก็วันนี้อาสาใส่เสื้อดำนะคะ เพื่อที่จะเป็น background คือใช้ทุนทรัพย์ที่น้อยที่สุดนะคะ เห็นไหมคะว่าเออเนี่ยสองอาทิตย์แล้วเขาก็แตกใบอ่อนขึ้นมา แล้วแล้วก็รอบอ่าใบมีบางคนถามว่าเออแล้วพี่แก้วไม่เปลี่ยนดินเหรอครับอ่าไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่แก้วยังพอใจอยู่กับ อ่าขนาดใบอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ถึงกับขาดอาหารนะคะ หลายๆคนบอกว่าทุกครั้งที่ที่ริดใบเข้าลวดแล้วก็ต้องเปลี่ยนดินไม่จริงเสมอไปนะคะ เราดูสุขภาพไม้เป็นหลักนะคะ ตอนนี้สุขภาพไม้ของพี่แก้วโอเคอยู่ น้องเขาแข็งแรงและก็ใบเล็กอยู่อย่างที่พี่แก้วต้องการนะคะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำน้องๆนะคะ เดี๋ยวลองมาถ่ายตรงนี้ เวลาเขาแตกขึ้นมาเห็นไหมเวลาที่เขาแตกขึ้นมาเขาจะมีส่วนหนึ่งที่สั้นเล็กสั้นเล็กอย่างที่เราต้องการ แต่ส่วนตรงนี้ ไม่สั้นแต่ยาว นี่คือน้ำเลี้ยงคือตรงนี้มาเลี้ยงตรงนี้เยอะมากไป แล้วมันจะทำให้ใบเขายาวนะคะ แล้วมันจะเกินตำแหน่งที่เรางานต่อแต่ละเช้าหลังจากรดน้ำนะคะ เราจะมาคุมทรงเขานิดนึงคุมด้วยกันแบบนี้ค่ะ เราจะเด็ดของเขาออกมา เด็ดออกมาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาเอาไปปุ๊บเนี่ยหนึ่งเขาจะดึงน้ำเลี้ยงออกมาสองแล้วคือ น้องๆคนอื่นๆเขาก็จะโตไม่ทันนึกออกไหมคะ นอกจากเราจะริดใบเข้าลวดดูแลทรงแล้ว ดูแลยอดเขาด้วยนะคะ อย่างเงี้ยยาวยาวเกินอ่ายาวเกินพิกัดอย่างตรงนี้เห็นไหมคะพี่แก้วต้องการให้เขายาวแค่นี้แต่เนี่ยเขายาวถ้าปล่อยแล้วไปเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเขาเขาไอ้นี่มากเห็นไหมคะเขาจะยาวมาก เพราะฉะนั้นรีบเด็ดยอดรีบเด็ดยอดนะคะก็วนทุกเช้าที่เราหลังจากที่เรารดน้ำเราก็จะวนดูต้นไม้คือไม่ต้องแปลกใจนะคะว่า พวกบอนไซเขาเป็นอะไรอ่าตื่นเช้ามารดน้ำรดน้ำเสร็จก็จะเดินรอบต้นไม้แล้วก็มาดูหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เนี่ยถือว่ายาวแล้วเราตัดเขาออกเลย อย่างเงี้ยออกใช้ใช้นิ้วเนี่ยแหละไม่ต้องใช้กรรไกรกรรไกรอะไรใดทั้งสิ้นมือนี้นะคะนะคะเสร็จแล้วคุณก็ไปแกงกบแกงอึ่งแกงเขียดก็ได้ <laughs> ทำข้าวได้นะ แต่มันน้อยเกินไปก็เอามากินเล่นกันแล้วกันนะจ๊ะ อย่างตรงนี้ก็มาสำรวจนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกๆเช้าเราจะเดินรอบต้นไม้ เพื่อเพื่อดูเพื่อดูว่าเอ่อเขาเติบโตไปถึงไหนแล้วเขาเกินสิ่งที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนี่ก็เกินนะคะ มันจะมีเป็นบางกิ่งนะคะที่พุ่งมากกว่ากิ่งอื่นๆ แล้วกิ่งอื่นๆที่ยังไม่พุ่งก็เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาฝากทุกๆคน หวังว่าจะมีความสุขกับการทำไม้เช้านี้นะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วแซมมี่ไปแล้ว <laughs> นะจ๊ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้พี่แก้วด้วยนะจ๊ะ